สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนกอกที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้รายการผู้อำนวยการพบผู้ปกครองได้มาพบกับท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะครับแล้วก็ท่านพี่น้องแฟนเพจอีกครั้งหนึ่ง นะครับในการชี้แจงในเรื่องราวนะครับในช่วงของการเปิดภาคเรียนนะครับซึ่งพวกเราได้ทำการเปิดภาคเรียนมานะครับเป็นระยะเวลา1อาทิตย์แล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าลูกหลานนั้นก็มีความปลอดภัยมีความสุขในการได้มาเรียนในช่วงของเปิดภาคเรียนซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่ทางโรงเรียนแล้วก็ทางผู้อำนวยการ นะครับได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้ลูกหลานเรามีโรงเรียนที่มาตรฐานเป็นโรงเรียนดีของชุมชนให้เกิดขึ้นให้จงได้นะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดต่างๆแจ้งนะครับให้กับท่านผู้ปกครองได้ทราบในวันประชุมผู้ปกครองนะครับว่า ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมกันประชุมปรึกษาหารือแนวทางที่ลูกหลานเราจะมาเรียนอย่างมีความสุขในวันศุกร์ที่ 10นะครับพฤศจิกายน 2566 นี้ที่โรงเรียนบ้านดอนกอกของพวกเราพร้อมกันนะครับพร้อมนี้เนี่ยในช่วงนี้ก็ลูกหลานเราก็อาจจะกลับบ้านค่ำหน่อยนะครับเพราะว่าบางส่วนก็จะเป็นตัวแทนในการคัดตัวกีฬาไปแข่งกีฬาเครือข่ายในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 1 ธันวาคมที่จะถึงนี้พร้อมทั้งก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 16-17 ก็จะแข่งขันมหกรรมวิชาการนำลูกหลานเราไปแข่งคัดความสามารถนะครับในระดับเครือข่ายแล้วส่งไปในระดับเขตระดับภาคต่อไปนะครับแต่ก็ขอชี้แจงนะครับแล้วก็นำเรียน เชิญท่านผู้ปกครองนะครับว่าวันศุกร์ที่ 10นะครับที่จะถึงนี้มาประชุมผู้ปกครองในช่วงเวลาตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปซึ่งทางโรงเรียนจะได้นำเรียนแล้วก็ทำหนังสือราชการแจ้งท่านผู้ปกครองไปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้รายการผู้ปกครองพบผอ.พบผู้ปกครองก็คงจะขอ เรียนเชิญนะครับแล้วก็แจ้งข่าวสารมาเพียงเท่านี้พบกันวันศุกร์นะครับเรื่องราวดีๆที่เราจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเราจะมารับรู้พร้อมกันเพื่อเป้าหมายของพวกเราเรียนดีอย่างมีความสุขลูกหลานเราต้องมีความสุขที่โรงเรียนบ้านดอนกอกสำหรับวันนี้พบกับท่านพี่น้องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ